วันนี้เราจะมาสอนสแกนเอกสารโดยใช้มือถือ iPhone ครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Note อันนี้ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ในนี้นะฮะ กดไปที่สร้างโน้ตครับ กดไปที่รูปกล้อง มันจะขึ้นคำว่าสแกนเอกสาร ให้เรากดไปที่คำว่าสแกนเอกสาร ทีนี้ให้เราเลื่อนไปในไปที่กระดาษที่เราสแกน มันก็จะถ่ายอัตโนมัติ อ่า อันนี้ภาพที่หนึ่ง เราก็เปลี่ยนแผ่นได้ ให้มันอยู่ในกรอบครับ อันนี้ภาพที่สอง อันนี้ภาพที่สาม พอมันอยู่ในกรอบแล้วมันจะถ่ายอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องไปกดอะไร อันนี้ภาพที่สี่ อันนี้ภาพที่ห้า อันนี้ภาพที่หก เสร็จแล้วปุ๊บ ให้เรากดคำว่าบันทึก มันก็จะเข้าไปอยู่ในโน้ตของเรา ให้เรากดค้างที่รูปภาพเพื่อจะเปลี่ยนชื่อ ใส่รหัสวิชาที่เราต้องการจะส่ง ตามด้วยชื่อนามสกุล กดบันทึก ต่อมาเราให้ไปกดที่จุดสามจุดมุมบนขวามือ แล้วหาคำว่าส่งสำเนา กดหนึ่งครั้ง ตอนนี้เครื่องกำลังประมวลผลอยู่นะฮะ ทีนี้เราไปที่บันทึกไปยังแอปไฟล์ กดไปที่ใน iPhone ของฉัน กดคำว่าบันทึก ไฟล์มันก็จะไปอยู่ในมือถือเราแล้ว ที่การตรวจ ให้เราเข้าไปที่ทดสอบการส่งของวิชานั้นๆ กดเปิด กรอกข้อมูลทั้งหมด กดคำว่าเพิ่มไฟล์ เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ เลือกหา มันจะอยู่ที่ใน iPhone ของฉัน ก็กดติ๊กไฟล์ที่เราสแกนมา เห็นไหมไฟล์ขึ้นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ กดอัปโหลด กดส่ง เป็นอันเรียบร้อย ทีนี้เรามาตรวจสอบไฟล์ที่เราส่งไป อันนี้ฮะ เอ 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 แอท จีเมล ขึ้นละ ใจดีใจเด็ด ออนไลน์ สิบเจ็ดหนึ่งหก อันนี้คือไฟล์ที่เราส่งไปอยู่ในไดรฟ์ Google กดคลิกเข้าไปดู เห็นไหมนี่คือไฟล์ที่เราสแกนไป เป็นอันเสร็จสิ้น นี่เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์